ขอเจริญพร เราทุกคนเคยเป็นเมื่อเราเดินมาจะมาหยิบของสักชิ้นหนึ่งก็มายืนนึกว่าเอ๊ะลืมอะไรไปนะจะมาหยิบอะไรสักอย่าง แล้วเราก็เดินกลับไปตั้งสตินึกอยู่ที่เดิมอ๋อนึกออกแล้วว่าจะมาหยิบของชิ้นนี้ ทั้งๆที่เราก็เดินผ่านสิ่งของชิ้นนั้น แต่เนื่องด้วยสติที่ไม่ค่อยได้ฝึกไว้ไม่ได้กำหนดรู้อยู่ก็จึงทำให้มักจะขี้หลงขี้ลืม ดังนั้นท่านทั้งหลายถ้าหากว่าสิ่งที่จะไปหยิบหรือจะไปหาไม่ใช่สิ่งของแต่ถ้าผ้าขาวผืนนี้เหมือนกับพ่อแม่ที่ลูกหลายบ้านเดินผ่านทุกวัน เดินผ่านทุกวันและลืมไปว่าเรากำลังจะไปเอาอะไรนะ นึกขึ้นได้ จะนำของไปฝากท่านจะกลับไปกราบแม่ไปขอโทษแม่เสียทีและถ้าวันหนึ่งเมื่อเรากลับมา และคนคนนั้น ไม่ได้อยู่ที่เดิม ท่านทั้งหลายชีวิตคนคงไม่ง่ายเหมือนกับการที่นำผ้าขาวกลับมาวางณจุดเดิม ถ้าหากว่าการตั้งสติและควรที่จะระลึกรู้อยู่ว่าอะไรที่เคยมีอุปการะต่อกันและกันเคยอุ้มชูดูแลซึ่งกันและกันมา การระลึกนึกถึงอยู่บ่อยๆจะทำให้สติไม่มีทางที่จะได้ลืมเด็ดขาดว่าสิ่งที่เราจะไปหา มีบิดามารดาเป็นต้น เย็นนี้หวังว่าเราทุกท่านจะได้กลับไปพบไปเจอคนที่สำคัญหรือหลายท่านที่ไม่ได้เจอท่านมานานแล้ว ก็ มีช่องทางใดที่จะสื่อสารกันได้และส่งต่อความรักก็พึงทำเถิด ฉะนั้นขอให้เราท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่ตั้งตนอยู่ในการที่ไม่ลืมสิ่งที่ไม่ควรจะถูกลืมขอเจริญพรธรรมะรับกลับบ้านเย็นนี้